สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูบูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูบูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยต้นไม้แสนรักนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของต้นไม้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะและวันจันทร์ภาษาอังกฤษก็พูดว่า Monday เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Monday Monday แปลว่าวันจันทร์นั่นเองนะคะ และสีประจำวันจันทร์ก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ สีเหลืองภาษาอังกฤษพูดว่า yellow นั่นเองนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่กิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกของเรานะคะก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรง กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงวันนี้นะคะครูบูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกาย ตามจังหวะช้าปานกลางแล้วก็เร็วนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆได้ยินสัญญาณหยุดนะคะ ก็ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามคำบรรยายนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปกันเลย
ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว เมื่อเด็กๆได้ยินสัญญาณหยุด ให้เด็กๆหยุด และทำท่าทางตามคำบรรยายนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ เด็กๆสมมุติตนเองเป็นต้นไม้ ลมพัดกิ่งไม้โบกไป ช้าบ้างเร็วบ้าง บางต้นมีใบแห้งร่วงลงมาที่พื้นดิน วันหนึ่งมีลมพายุพัดมาอย่างแรง ทำให้ต้นไม้สั่นไหวอย่างรุนแรง โยกไปโยกมา สะบัดใบและกิ่งอย่างแรง จนกระทั่งต้นไม้โค่นล้มลงกับพื้นดิน
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา
อ่าจบไปแล้วนะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ทุกคนใช่ไหมคะ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงของเราจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราแล้วนะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะครูปูจะให้เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของต้นไม้นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มี คำคล้องจองลองทายดูซิมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆลองทายดูซิว่าคำคล้องจองพูดถึงอะไรนะคะเด็กๆ
คำคล้องจอง ลองทายดูซิ ลองทายดูซิว่า ตัวฉันนั้นจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก ฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไกวเอนไปเอนมา เฉลย ต้นไม้นั่นเองครับเด็กๆ
อ่าคำคล้องจองนะคะก็จะทายเด็กๆว่าเอ๊ะลองทายดูซิว่า ตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก หายใจได้ทางใบ พูดก็ไม่ได้ เมื่อลมพัดไหวก็เอนไปเอนมา เด็กๆทายได้ไหมคะ เฉลยก็คือต้นไม้ของเรานั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าต้นไม้ไม่มีปากนะคะ ต้นไม้จะหายใจได้ทางใบ แล้วก็จะกินอาหารทางรากของมันนั่นเองนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูว่าประเภทของต้นไม้มีกี่ประเภทกันนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ประเภทของต้นไม้นะคะ เด็กๆก็จะมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆนั่นเองนะคะ ประเภทของต้นไม้ก็จะมีสองประเภทนะคะ ก็คือไม้ล้มลุกนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือไม้ล้มลุก ประเภทที่สองก็คือไม้ยืนต้นนั่นเองนะคะ ไม้ล้มลุกนะคะ ก็คือต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว มีแต่รากฝอย ก็คือต้นไม้ชนิดเล็กๆนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นไม้เลื้อย ผักต่างๆ แล้วก็ดอกไม้บางชนิดนะคะ แล้วก็หญ้าหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นต้นไม้ขนาดเล็กนั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนต้นไม้ยืนต้นก็ได้แก่ต้นไม้ที่มีรากแก้ว ส่วนมากจะเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นแข็งแรงนะคะ คือก็คือต้นไม้ที่มีลำต้นใหญ่แล้วก็ต้นใหญ่ ก็อย่างเช่น ต้นมะม่วง ต้นตะแบง ทองกวาว หรือว่าต้นมะยม ต้นมะขาม แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ ลักษณะของต้นไม้ยืนต้นก็จะเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนต้นไม้ล้มลุกก็จะมีขนาดเล็กนั่นเองนะคะเด็กๆ ครูบูก็จะมีคำทาย ให้เด็กๆทายภาพนะคะว่าต้นไม้ที่คุณครูให้ดูให้เด็กๆลองสังเกตดูซิ ว่า เป็นต้นไม้ ประเภทไหนจะเป็นต้นไม้ยืนต้นหรือว่าเป็นต้นไม้ล้มลุกนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะ ดูภาพที่ ภาพที่หนึ่งนะคะนี่น่าจะเป็นต้นหอมใช่ไหมลูกอ่าภาพที่สองเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ คุณครูเดาว่าอาจจะเป็นต้นมะขามก็ได้นะคะ แล้วมาดูซิให้เด็กๆทายดูซิว่า ภาพไหนเป็นต้นไม้ล้มลุกคะเด็กๆ ต้นไม้ล้มลุกนะคะ ก็คือต้นที่มีขนาดเล็กนั่นเองนะคะ ต้นไหนเอ่ยระหว่างต้นที่หนึ่งแล้วก็ต้นที่สอง อ่าเก่งมากเลยค่ะ ก็คือต้นที่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นต้นไม้ล้มลุกนั่นเองนะคะ เอามาดูภาพที่สองภาพที่สองนะคะ คุณครูถามว่าระหว่างภาพที่หนึ่ง แล้วก็ภาพที่สอง ภาพใดคะเป็นต้นไม้ยืนต้น ต้นไม้ยืนต้นก็คือต้นที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ เด็กๆต้นไหนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือต้นที่สองนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อ่า สรุปนะคะต้นไม้หรือว่าประเภทของต้นไม้นะคะ ก็มีสองประเภทได้แก่ต้นไม้ยืนต้นก็คือต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้นไม้ล้มลุกก็จะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนั่นเองนะคะ มาถึงคำศัพท์น่ารู้ของเราวันนี้นะคะคำศัพท์น่ารู้ของเราวันนี้ ก็คือคำว่า tree นั่นเองอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ tree tree อ่า tree แปลว่าต้นไม้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ T R E E tree แปลว่าต้นไม้นั่นเองค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราจบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานั่นเองนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะครูบูจะให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้นะคะที่เด็กๆรู้จักมาสองชนิดนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องใช้ก็จะมีดินสอ ยางลบ แล้วก็ใบงาน แล้วก็สีไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักต้นไม้ชนิดไหนบ้างก็วาดลงไปเลยนะคะ ลงในใบงานของเราวาดสองชนิดหลังจากนั้นระบายสีให้สวยงาม แล้วเด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเองด้วยนะคะ กิจกรรมสำหรับวันจันทร์ของเราก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครูบูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย